แท้ไผบ่แลบ่ไกลไผคิดซึกไม่อ่านได้ก็บ่หัน สามาอมแท้นอบุญบ่พอเฮ็ดต่อก็บ่ทัน
นี่แหละครับ เขากำลังรำกันเลยนะครับ
นอนฝันแล้วผู้เดียวโศกเศร้า นอนเหงาแล้วผู้เดียวก็มอบุญน้อยบ่พอต้องกินน้ำตาบุญน้อยบ่พอ ต้องกินน้ำตา สาวชาวนาหน้าดำเหมือนแมงกำจองพา คอยน้องคอยคนหัก ใครสิมักก็มาที่ให้ที่นาที่ยกให้ฟรีๆใครสนใจน้องสาวอย่ามัวหูเบาให้เฝ้ามาคุย คันมีก็เชิญเลยโลดอายสนใจก็เชิญมาโลดเจ้าน้องบ่เอาเลยเงินค่าดอกน้องบ่เอาเลยเงินค่า ดอก แต่มกรา ดำนาจนเห็นเป็นกลางหน้าบ่งามคือนางสาวไทย หน้าบ่งาม คือนางสาวไทย
นี่มันไลฟ์เหรอ
สดอะไรสดอันนี้เหรอนี่นี่บอ
นี่แหละครับองค์พระกฐิน
ลิ่นฟ้า น้องนางว่ามันเรื่องไม้ สร้างไว้สายใจอยู่ได้ลง แม่บัวยิ้ม เขาให้เจ้าแม่กอเสียใจกันวันก็พอ ก็โนแม่ทันทาง กิ่งโต น้องลงมาตั้งแต่น้อย คงหอยเคยหากลับมากลับ เจ้ากินทั้งไทยที่หัวที่เคยเป็นแต่เดียวนี้วันยืนสามชื่นเจ้าลืมลงตา เคยนั่งอยู่ริมคันนา พายกินยาเรามาคุยกัน มีความน้ำพริกน้ำปลาเรามาแบ่งปัน เหน็ดเหนื่อยแค่ไหน หัวใจของเราสุขสันต์ที่แลหา แจ่มจันทร์จมฝันเจ้าอยู่ที ไหน หน้าหน้าฝนมาอีกแล้วแก้วเอ๋ยอย่าเลยอย่าลืมบ้านนาดงไพร เป็นกสิกรบางอ่อนยังเปลี่ยนใจ ที่มีรักดีไว้ให้ ถึงตายก็ไม่เปลี่ยนแปลง เคยนั่งอยู่ริมคันนา ควายกินหญ้าเรามาคุยกัน มีผักน้ำพริกน้ำปลาเรามาแบ่งปัน เหน็ดเหนื่อยแค่ไหน หัวใจของเราสุขสันต์ที่แม่นาแจ่มจันทร์จอมขวัญเจ้าอยู่ที่ไหน หน้าหน้าฝนมาอีกแล้วแก้วเอ๋ยอย่าเลยอย่าลืมบ้านนาดงไพร เป็นกสิกรบางอ่อนยังเปลี่ยนใจ ที่มีรักดีไว้ให้ ถึงตายก็ไม่เปลี่ยนแปลง
ครับ
ทีนี้มันจะจิ้งอย่างของห้องที่แรกมันจิ้งหมอนเขาไปอย่างหัวปากมันโดน ปีหน้าเอาหมอนเขา คนไงกระเบียดจังเลย ปีนี้มีเอาอย่างขอห้ามบอกฟังบอกเอาบอกเอาก็บอกฟังอ่ะ
เด้อ
แล้วมันได้หมอนไปทีนี้มีเอา
ระดับต่อไปก็จะได้ตั้งขบวนนำโดยนางรำทั้งยี่สิบหกท่าน
มานี่นางรำมานี่นางรำถอยมาก่อน
นะครับที่จะได้รำรอบพระอุโบสถ
นางรำนางรำมานี่
นะสามรอบ เชิญนะเจ้าภาพใหญ่เดี๋ยวแป๊บนึงนะรอเจ้าภาพใหญ่ของ
ถอยมา ถอยถอยถอย
นะคุณปัญจพัฒน์นะ นะคุณปัญจพัฒน์ปิยธนินวัฒน์นะพร้อมครอบครัวของท่าน นะได้ร่วมแห่แล้วก็ แล้วก็ท่านโพพงนะท่าน นะไตรรองนะเจ๊สมจิตกิลพัฒน์นะเป็นไตรรองแล้วก็ไตรรองทั้งเก้าท่าน นะได้นะก็จะมีนะครับ อุษาแก้วบุรีคุณแม่หอมปั้นจาดคุณวินัยปั้นจาดคุณแสงระวีสุขสิริวัฒนาคุณสนองร่วมรัตนกร คุณสมบัติคุณสร้อยบัตรมากคุณเรียงจันทร์คำคุณแปดโนรักรอดอยู่สิบตำรวจตรีหญิงนภาปั้นจ่า คุณรักสิริลัคนาปั้นจ่านะเก้าใบนะ เนี่ยมารับนะครับที่จะได้นะอุ้มผ้าไตรรอบ นะพระอุโบสถนะของท่านนะที่จะได้จับภาพณขณะนี้ นะ ได้เวลานะครับนะครับที่จะนะให้ นะคณะศรัทธาของวัด นะวรดิฐาวาสทุกท่านทุกคนที่ใจบุญใจกุศล นะใจบุญใจกุศลใจศรัทธาเราได้น้อมนำมาซึ่ง นี่แหละสาธุครับ นะสาธุนะคณะคุณครูของโรงเรียนไทยรัฐวิทยาห้านะทุก